เรื่องดีๆ We Share วันนี้ไปที่เพชรบูรณ์นะคุณผู้ชมฮะเพราะปรากฏว่า ประชาชนคนนี้ฮะเขาลืมกุญแจฮะไว้ในรถแล้วรถมันล็อกเองด้วยสุดท้ายใครมาช่วยคุณผู้ชมต้องอมยิ้มแน่นอนฮะไปติดตามได้ในช่วงของเรื่องดีๆ We Share ครับ
เข้าไปปลดประตูลูก
เอาลงอย่างน้อย
ไปปลดประตูส่องไฟหน่อย
หัว
ส่องไฟหน่อยครับส่องไฟหน่อย
พี่ติ๊กไฟฉายหน่อย
เห็นกรไหมลูก
ปัตเตอร์เปิดตรงนี้ก่อนปัตเตอร์
ประตู
ข้างนี้ก็ได้เห็นไหมช่องล็อกอะช่องล็อก
ฝั่งไหนก็ได้
ข้างบนลูก
ดันขึ้น ดันตัวล็อกขึ้น ดันขึ้น แค่
เปิด
เปิด
นั้นแหละเปิดประตู
ประตู เปิดประตูอีก
เปิดแรงๆ
แรงดันแรงดันไป โอเค
ทางนี้
นี่กู้ภัยน้องนัทประวิทย์หรือว่าน้องพอตเตอร์ฮะคุณผู้ชมฮะนี่ลูกชายหล่มสัก21ครับคุณผู้ชมครับผมนี่ไปช่วยนี่เลยฮะมีคนเขาลืมกุญแจไว้ในรถแล้วรถล็อกเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองฮะที่บริเวณตลาดสดเทศบาล3เขตเทศบาลเมืองหล่มสักครับปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะรถคันเกิดเหตุเป็นรถเก๋งสีเขียวจอดอยู่เจ้าของรถยืนรอด้วยความร้อนใจเลยสุดท้ายทีมกู้ภัยเปิดรถจากด้านท้ายแต่ก็พบว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบก็เลยให้น้องพอตเตอร์เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะ มากับคุณพ่อพอดีโชว์ฝีมือมุดเข้าไปฮะเพื่อเปิดประตูฮะ ที่ประตูมันล็อกก็เปิดได้สำเร็จฮะท่ามกลางเสียงชื่นชมของพี่ๆนานากู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านที่มาติดตามเหตุการณ์ด้วยเจ้าของรถนี่ก็ชื่นชมเลยนะฮะน้องพอตเตอร์ฮะคุณผู้ชมฮะนี่น้องพอตเตอร์เห็นไหมฮะยืนตรงด้วยความภาคภูมิใจเลยเด็กเราอะคุณผู้ชมถ้าเราถ่ายทอดสิ่งที่ดีเขาก็จะได้สิ่งที่ดีและเขาก็จะปฏิบัติตามในสิ่งที่ดีด้วยนี่อ่านชื่อและน้องณัฐประวินนะฮะศรีสุวรรณใช่ครับและคุณผู้ชมที่มีเรื่องดีๆแบบนี้ส่งมาได้2ช่องทางของเรานี่ถ่ายหน้าจอก็ได้นะสแกน
ค่ะ นี่ ศรีสุวรรณ
QR Code มาก็ได้รวมทั้ง Facebook MONONews แล้วก็ Line Good Morning Thailand ส่งมาได้เลยนะฮะในช่วงของเรื่องดีๆ We Share ครับ